รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วิธีการใช้อ่ะสาวๆอ่ะใช้ผิดมาตลอดนะฮะจริงๆก็คือมันดีมากฮะนี่ฮะโลโก้นี่ฮะ ไม่มีของพี่เอ็มนะครับ สมน้ำหน้าคุณให้
คลิปวีดีโอนี้ผู้ถ่ายทำได้ทำการตรวจเชื้อและป้องกันตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ LM Channel นะครับผมวันนี้เห็นไหมมากับ ชุดหล่อๆนะฮะวันนี้มาแปลกตาดีนะคะในโต๊ะทำงาน ก็ต้อนรับเข้าสู่ LM Channel นะครับช่องของคนหน้าตาดีนะฮะวันนี้นะฮะคอนเทนต์นี้ก็คือ เราจะมาเปิดซองเปิดกล่องอีกแล้วนะครับผมแต่เป็นกล่อง เสื้อผ้านะฮะที่พี่แหม่ม สั่งมาให้ผมโดยเฉพาะเลยเป็นเสื้อผ้ามาจากแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับเป็นแอป SHEIN นะฮะผม ชุดนี้พี่แหม่มเขาก็สั่งมาให้นะแต่เขาก็ชอบชอบแอบแอบสั่งมาให้อะดูฮะเนี่ยฮะ ชอบแอบสั่งอะคือแบบ มันมันมันเท่นะฮะ พี่แหม่มบอกว่าใส่แล้วเหมือนเคนธีรเดช โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่า เสื้อผ้าที่พี่แหม่มสั่งมาให้อีกใหม่เนี่ยเป็นแบบไหน เรามาดู เร็วทันใจเลยเห็นไหมปิ้งมาเลยทันที โอเคเขาก็จะมาทางอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าสินค้ามาจาก SHEIN Thailand นะครับผมแต่ว่าเป็นสินค้ามาจากต่างประเทศไหมหรือว่าผลิตในประเทศไทย
เว็บมันทั่วโลกอ่ะ
เว็บนี้คือเว็บทั่วโลกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า เขาจะแอบสั่งให้ผมกี่กี่ตัวซึ่งคือ ก็อย่างว่าฮะไม่ได้ไม่ได้เดินห้างเขาก็จะต้องสั่งทางนี้เป็นความสุขของเขานะฮะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยๆแกะก่อนนะ โอเคนะครับโอ้ อยากจะบอกว่าในเนี้ย คือเดี๋ยวเราดูคร่าวๆหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชุดนะฮะมีอะไรไม่รู้มีห้าชุดนะฮะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันว่าทีละตัวทีละตัวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
Okay.
ได้เลยมาแล้วเราก็ ไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้กันเป็นการเสียเวลาแล้วก็ตื่นเต้นมากว่าพี่แหม่มสั่งอะไรฮะ ชิ้นแรกดีกว่านะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถุงเนี้ยเป็นของผมของพี่เอ็มทั้งนั้นเลยนะฮะเราก็ไม่รู้ฮะชิ้นแรกเอา <laughs> เนี่ย มันคือ อะไรอะที่แปะตาใช่ไหมพี่เอ็มทำงานดึกเขาต้องเอามาแปะตาอย่างนี้หรือเปล่าฮะ ใช่ไหม มันเป็นที่แปะตาคือห่วงมากคือ วิธีการใช้อ่ะสาวๆอ่ะใช้ผิดมาตลอดนะฮะจริงๆก็คือมันเป็นที่แปะตานะไม่ได้แปะหัวนมนะฮะเราต้องเอาไปแช่เย็นแล้วก็เอามาแปะตาตอนนอนนะฮะ แล้วมันมันคือมันไม่ใช่ของเราอ่ะแล้วเขาบอกว่าเป็นของของพี่เอ็มเออ ก็ <laughs> แปลกดีอันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็น แคตตาล็อกเบอร์เวอร์ชัวเขา อ่ะมาละชิ้นหนึ่ง ดูถุงเขามาแบบดีมากครับ ดีมากฮะนี่ฮะโลโก้นี่ฮะ S H E I N นะฮะ เว็บนี้นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับ SHEIN Thailand นะฮะ ไปตามกันได้เลยนะครับ โอเคอันนี้จะเป็น เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นของผู้ชายละพี่แหม่มเขาสั่งแค่ที่แปะของเขามาอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน เออแล้วไม่ทราบว่าผมจะใส่ยังไงฮะ อันนี้คือ <laughs> มันไม่ใช่มันใช่ปะเนี่ย พี่แหม่มแกงกันอีกแล้วนะฮะแกงกันนะฮะ มันคือ อืมมันคือของพี่แหม่มนะฮะก็ เขาบอกว่าเป็นของผมทั้งหมดเลยก็สงสัยเป็น ไม่รู้ว่าพูดพูดไม่ออกเดี๋ยวรอดูอีกอันหนึ่งแล้วกัน เท่าที่พี่แหม่มซื้อเว็บนี้นะครับให้ผมอะเป็นเสื้อผ้าที่ถูกใจนะครับของสำหรับผู้ชาย วัยวัยขนาดผมนะฮะแล้วก็ ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังพี่แหม่มเลยซื้อบ่อยนะฮะดูการแพ็คอะไรเขาเนี่ย เนื้อผ้าและผ้าการใช้ นี่มันก็ คือ คือคือผมจะบอกให้ว่า แล้วจะให้ผมแกะทำไมเนี่ยมันต้องเป็นพี่แหม่มมานั่งแกะปะวะ <laughs> ดูสิ มันคือของพี่แหม่มไง แล้วจะให้ผมใส่มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ พี่แหม่มสองตัวแล้วนะ สองตัวแล้วนะครับ เอามา มาใส่มามามาเปิดเองเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ชิ้นที่สามฮะ อืม ผู้ชายมันไม่ต้องมีตรงนี้ปะวะ <laughs> อันนี้ก็ ของพี่แหม่มนะฮะ มีผู้ชายจะใส่แหวกหลังอย่างนี้ไม่ได้นะครับ พี่เอ็มจะใส่แบบนี้ไม่ได้ พี่เอ็มโดนแกล้งตลอดเลย พี่เอ็ม เออ อันเนี้ย อันนี้คิดว่าน่าจะใช่เห็นเป็นกระดุม เอ้า อืม กี่ชุดแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้น ไม่มีของพี่เอ็มนะครับ มีแต่ของเขา อย่างเดียวเลยแล้วบอกว่าของพี่เอ็มทั้งนั้นเลย เออ
เขาแถม เขาน่าจะแถมมา ใช่เขาคงหยิบ
อ๋อ ก็คือ
แถมหมด
คือประมาณว่าเราสั่งบ่อยใช่ไหม เราสั่งบ่อย เห็นเป็นลูกค้าดีเด่น ลูกค้าที่
หลายปีเลยแหละ
ใช้จ่ายบ่อยใช่ไหมเขาเลย สมน้ำหน้าคุณให้ โอเค โอเคฮะ ชิ้นสุดท้ายนะฮะ ชิ้นนี้ น่าจะเป็นของผมแล้วล่ะ เดี๋ยวดูกัน
กรีดนะกรีด
สวยมาก
กรีดเลย ชอบไหมชอบไหม
<laughs> โอ้โหย
เขาวางไว้ไม่ให้มันอ่าไม่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
การใส่ เห็นนะ ไอตัวไอตัวที่เขาสกรีนเนี่ย
สกรีนอ่ะ
เขาจะมี
รอ
กระดาษรองไว้เพื่อไม่ให้บางทีแบบว่าบางร้านเนี่ย มันจะติดถุงใช่ป่ะ แต่นี่คือเขากันไว้ให้ แล้วคือไม่มีติดนะฮะ คือสกรีนมาดีหมดทุกอย่าง ไอไอเนี่ยเราไม่รีวิวให้หรอกครับ เราเรามารีวิวของเราดีกว่า อ่ะดู นี่ นี่อ่ะดูเลย นี่
คุณดูคำก่อนฉัน
respect นะฮะ
ฉัน respect คุณฉันก็เลยซื้อ
นี่นะครับ ดูนะฮะ นี่นะฮะ แบรนด์นะครับ เห็นไหม SHEIN respect นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปแต่ง ใส่ออกมาดู นี่กางเกงขา ยาว
Nope.
โอ้มีนี่ด้วยเห็นไหม สุดยอดนะฮะ เนื้อผ้าดีครับ เนื้อผ้าดีนี่มีกระเป๋านี้ ถือว่าเว็บเนี้ยครับ สั่งทีไรก็ ไม่มีผิดหวังใช่ไหม ดีดีมากๆ โอเค เดี๋ยวให้พี่เอ็มไปแต่งตัวก่อนไหม ต้องไปแต่งตัวใส่นะว่ามันจะดีแค่ไหน เอาทุกชุดเลยไหมอะแต่งอะ เอาชุดเดียวพอโอเคครับ เดี๋ยวพี่เอ็มไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะครับ เว็บนี้เป็นเว็บของ SHEIN Thailand นะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันด้วยใช่ไหมครับ ก็โหลดโหลดไปโหลดได้เลยใน ไม่ว่าจะเป็นของ Android หรือว่า iOS นะฮะ แล้วก็มีขายทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้านะครับ
Okay.
มี
Decorate ตกแต่งบ้าน
ตกแต่งบ้านของบ้านของเด็ก
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ผู้หญิงมีทุกอย่างครับในนั้น เป็นเว็บเว็บหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือนะและส่งไวครับจัดส่งไวด้วย โอเค ว่าแล้วเดี๋ยวไปดูเพียมแปลงร่างก่อนชุดนี้ อันนี้จะเป็นแนว street ใช่ไหม เมื่อกี้พี่แหม่มเขาบอกนะว่าชุดเนี้ยสั่งมาให้พี่เอ็มโดยเฉพาะเลย ถุงเนี้ยซองเนี้ยนะครับที่มาเนี่ยมาให้พี่เอ็มโดยเฉพาะแต่สรุปเปิดไปแล้วก็ได้ชุดชุดนี้ชุดหนึ่งครับก็ถือว่าเขาก็ยัง คิดถึงเรานะ <laughs> ส่วนของพี่แหม่มก็ได้สี่ชุดห้าชุดครับโอเคไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเขารักเรานะเขาเลยแอบสั่งให้เรา ก็ เนื้อผ้าโอเคนะครับสำหรับ SHEIN นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเว็บตามนี้นะครับเมื่อกี้เราโชว์แล้วนะฮะก็ใส่สบายครับขอบคุณพี่แหม่มนะครับผมที่คิดถึงกันแล้วก็รักกันส่งมาให้นะจ๊ะ โอเคครับยังไงก็วันนี้นะฮะเราต้องลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่อง LM Channel ด้วยนะครับผมช่องของคนหน้าตาดีนะครับผมยังไงวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับผมบ๊ายบายนะครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ